อีกหนึ่งคนต้องออกมาโต้เคลียร์เลยเพราะว่าที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วถูกรวบกลายเป็น headline เนี่ยมันทำให้คนเข้าใจผิดได้เหมือนกัน
อืม
พูดถึงพี่จ๊อบนิธิพี่ไปออกรายการดังแล้วก็พูดถึงเรื่องของความรักในอดีตปรากฏว่าไม่รู้พูดอีท่าไหนคนโทรมาถามบอกว่าเลิกกับภรรยาแล้วเหรอ
ข่าวลือว่าเลิกเมียและข่าวลือว่าถังแตก
เอา
งานนี้บอกเลยว่าไปเจอพี่จ๊อบมาพี่จ๊อบต้องรีบนะรีบเคลียร์เลยแหละค่ะว่าเรื่องของเรื่องมันคืออะไรถามพี่จ๊อบนิธิเชิญค่ะ
ถามครับ
หนักหนาสาหัสนู่นนี่นั่นแต่อันนี้ก็ต้องเล่ากันความเป็นจริงก่อนเนื่องจากว่าไปอัดรายการรายการหนึ่งแล้วก็เขาพูดถึงเฉยๆมันเป็นเหตุการณ์เอาหลายๆเหตุการณ์มารวมกันพอไปพาดหัวรวมปุ๊บ หลายคนโทรมาหาเลยว่าเฮ้ยจ๊อบเกิดอะไรขึ้นเลิกกับภรรยาแล้วเหรอจ๊อบเป็นยังไงลูกอยู่กับใครไปถึงขนาดนั้นเลยผมก็บอกว่าไม่ใช่ครับมันเป็นการเลิกตอนสมัยเด็กๆแล้วเขาเอามาผสมผสานกับช่วงเหตุการณ์โควิดกลายเป็นจ๊อบเลิกกับเมียไม่มีเงินนู่นนี่นั่นมีคนถามเยอะโทรมาคนแรกเลย โทรมาคนแรกเลยเฮ้ยฉันเลิกกับเธอตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นห่วงเป็นใยกึ่งจะสมน้ำหน้ากันเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเราเข้าใจเราอยู่ในวงการนี้แหละครับเพราะนั้นแต่ละรายการนู่นนี่นั่นเขาก็อยากตัดโปรโมทให้คนสนใจมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่เผอิญว่าเขาไปพาดหัวแล้ว มันรุนแรงมีผู้การธนาคารที่ต้องดีลกันอยู่ประจำโทรมาหาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับธุรกิจเฮ้ยมันยังไงผมก็ดูแล้วมันก็นู่นนี่นั่นใจเย็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ในอดีตที่เกิดขึ้นครับใจเย็นครับมีธนาคารมีนู่นมีโอ้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตครับ
จริงๆแล้วเรื่องราวธุรกิจหรือทำอะไรอยู่นั้นเขาไม่จำเป็นต้องมาเปิดเผยให้ฟังทั้งหมดนะ เขามีเรื่องราวของหลังบ้านเขามีเรื่องราวของเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ถังแตกตัดไปและสองคือไอ้เลิกราหรือว่าเลิกกับเมียมันไม่มีเรื่องราวความรักอดีตเขาเล่าว่าแต่ปัจจุบันเนี้ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
จริง ครับ ดีที่รีบออกมาเคลียร์ไม่งั้นเดี๋ยวจินตนาการกว้างไกล
ใช่ โอ้ไปไกลเลยค่ะ
<laughs> เคลียร์เรียบร้อยทุกประเด็นครับ
ค่ะ